สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง YouTube ของ DEER ETIHAD นะครับ แล้วก็สวัสดีสาวก Citizen นะครับ แล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ ก่อนหนึ่งขอแนะนำตัวเองเป็นทางการก่อนนะครับ ผมเดียนนรพัฒน์นะครับ เจ้าของช่อง DEER ETIHAD นี่นะครับ ถ้าทุกท่านนะครับได้เข้ามาดูในคลิปของผมนะครับ ก็จะคุ้นเคยในเสียงตอนเริ่มคลิปของผมครับ ที่จะมีประโยคที่ว่าเรือใบ Story นะครับ ก็จะเป็นเสียงของผมเองนี่แหละครับ วันนี้ครับจะมีประเด็น หลักครับมีอยู่สองประเด็นนะครับที่เราจะมาคุยกัน เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของทาง Jack Grealish นะครับกับนักเตะ เหล่านักเตะของทางแอสตัน villa นะครับที่ย้ายเข้ามาอยู่กับ Manchester city นะครับว่ามีใครบ้างแล้วก็แต่ละคนมีผลงาน ที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับจะเป็นการผ่อนถ่ายนักเตะของเรือใบสีฟ้านะครับพวกดาวรุ่งหรือว่านักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางซิตี้นะครับ แล้วก็จะได้เงินมากน้อยแค่ไหนที่จะ นำเงินตรงเนี้ยมา ใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์นี่แหละครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับทางของทาง Jack Grealish ครับกับแมนซิตี้ก็มีข่าวมาใน นานนะครับมามีข่าวมาระยะหนึ่งละว่าแมนซิตี้ครับเตรียมทุ่มเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับในการคว้าตัว Jack Grealish แต่ผมถามผมนะผมก็ยังไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าทางแมนซิตี้จะจ่ายถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ แต่ทาง villa นะครับเขาก็ขึงขังที่แบบไม่อยากจะขายทาง Jack Grealish แต่ผมว่าสุดท้ายละดีลนี้จะเกิดขึ้นแน่ได้แน่นอนสำหรับผมนะครับ คราวนี้ครับเรามาย้อนดูว่าก่อนหน้านี้ครับมีนักเตะของทางแอสตัน villa นะครับคนไหนบ้างครับที่ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้คนแรกนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็คือทางแกเรตแบร์รี่นะครับย้ายเข้ามาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อสองมิถุนายนปีสองพันสิบเก้า ที่ราคาสิบสองล้านปอนด์นะครับ ต้องบอกว่าแกเรตแบร์รี่นั้นเป็นลูกหม้อเลยครับของทาง villa ขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่ของแอสตัน villa ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตอนนั้นแบร์รี่เองเพียงมีอายุแค่สิบหกปี ซึ่งเขาก็เล่นในตำแหน่งกองหลังช่วงแรกๆที่ขึ้นมา จนแบร์รี่นะมา peak สุดๆในช่วงปี ระหว่าง สองพันสี่ สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับแล้วก็ช่วง peak จริงๆของทางแกเรตแบร์รี่ก็จะเป็นปีในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับที่ตอนนั้นเขาเป็นกัปตันทีมละ แล้วก็พาทีมแอสตัน villa สร้างทำผลงานได้ดีมากในพรีเมียร์ลีกจนลุ้นตั๋วไปยุโรปนะครับแต่สุดท้ายก็มาสะดุด ในช่วงท้ายฤดูกาล จบได้เพียงแค่อันดับหก และนั่นนะครับเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่ทางแบร์รี่อยู่กับทางแอสตัน villa ซึ่งเขาเป็นกัปตันทีมของ villa แล้วก็เป็นตัวหลัก ตัวเอสเลยของทางแอสตัน villa จนในปี สองพันเก้า ที่เขาย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้ ส่วนผลงานของทางแบร์รี่ที่อยู่กับแมนซิตี้นั้น เป็นยังไงบ้างครับ แบร์รี่ลงสนามกับแมนซิตี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านัดทำไปแปดประตูแล้วก็ อีก สิบแปดแอสซิสต์ สิบแปดแอสซิสต์เนี่ยคือตรงกับหมายเลขเสื้อของทางเกเรตแบร์รี่เลยนะครับแบร์รี่สวมเสื้อหมายเลขสิบแปดตอนที่มาเล่นกับแมนซิตี้ แบร์รี่มาคว้าแชมป์กับแมนซิตี้ครับแชมป์แรกก็คือแชมป์เอฟเอคัพในฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ เป็นหนึ่งในขุนพลชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของแมนซิตี้ครับปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับที่ฤดูกาลที่อาเกโรยิงให้ทีมคว้าแชมป์นะครับ แล้วก็ก่อนหลังจากนั้นครับแกเรตแบร์รี่ก็หมดสัญญากับแมนซิตี้ ซึ่งในช่วงที่ก่อนจะหมดสัญญานะครับก็มีข่าวว่าจะมีการต่อสัญญาแต่ว่าในตอนนั้นนะตอนนั้นนะแบร์รี่ก็อายุสามสิบกว่าละ ก็คือน่าจะถึงเวลาที่ที่จะผ่อนไทยนักเตะออกไปสุดท้ายแบร์รี่ก็ย้ายไปอยู่กับทางเอเวอร์ตัน ย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตัน ส่วนคนที่สองครับเจมส์มิลเนอร์เจมส์มิลเนอร์ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมปีสองพันสิบ หนึ่งปีให้หลังหลังจากที่ทางแกเรตแบร์รี่ย้ายเข้ามามิลเนอร์ก็ตามมา มิลเนอร์มาอยู่กับแมนซิตี้ด้วยราคายี่สิบหกล้านปอนด์นะครับซึ่งดีลของมิลเนอร์เนี่ยจะมี จะเกี่ยวข้องกับดีลของสตีเฟนไอแลนด์นะครับที่ย้าย สลับขั้วกับทางมิลเนอร์ ซึ่งเงื่อนไข การซื้อขายอยู่ในราคายี่สิบหกล้านปอนด์นี้ด้วยนะครับ ก็คือ เจมส์มิลเนอร์เนี่ย ในช่วงที่อยู่กับ villa เนี่ยนี่คือสุดยอดดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่เป็นปีกที่จัดจ้านมากสร้างผลงานได้โดดเด่นมาก มิลเนอร์นะยิงถึงสิบสองประตูในฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับจนคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ แล้วก็มีชื่อติดในทีมของทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ พี เอฟ เอ ด้วย รวมไปถึงคว้ารางวัล นักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรแอสตัน villa ในฤดูกาลนั้น จนสุดท้ายครับก็เสร็จแมนซิตี้คนหนึ่ง ย้ายอยู่กับแมนซิตี้ การเข้ามาอยู่กับ Manchester city นะและช่วงนั้นก็แมนซิตี้ก็มีนักเตะปีกหลายคนละ แต่มิลเนอร์ก็สอดแทรกเข้ามาแล้วก็ ก็จะมีสอดแทรกเข้ามาสลับสับเปลี่ยนเล่นกับพวกซาเมียนนัสลี่ ดาบิดซินบาอะไรพวกนี้ครับก็สลับสับเปลี่ยนกัน มิลเนอร์มาคว้าแชมป์กับทางแมนซิตี้ครับก็คือ แม้ว่าจะมาทีหลัง แกเรตแบร์รี่แต่ก็มาทัน ช่วงคว้าแชมป์แชมป์แรกนะครับกับในแชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็ มิลเนอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ได้สองครั้งนะครับเป็นฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และก็ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งแชมป์ลีกคัพนะครับ มิลเนอร์ลงสนามกับแมนซิตี้ทั้งหมด สองร้อยสาม นัดนะครับทำไป สิบเก้า ประตูแล้วก็ มีอีก สี่สิบห้า แอสซิสต์นะครับ หลังจากนั้นมิลเนอร์ก็ อยู่กับแมนซิตี้นะครับ ห้าฤดูกาลนะห้าฤดูกาลใช่ครับในช่วงปีสิบ สองพันสิบห้านะครับมิลเนอร์ก็หมดสัญญาแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญาสุดท้ายย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล ส่วนคนที่สามนะครับก็จะเป็นฟานเบียนเดลนะครับย้ายมาอยู่กับ Manchester city เมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับด้วยราคาล้านปอนด์นะครับอยู่แมนซิตี้สิบล้านปอนด์
สิบล้าน
ซึ่งฟานเบียนเดลเนี่ยเป็นเด็กปั้นของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดซิตี้นะครับย้ายเข้ามาอยู่กับทางแอสตัน villa ในปี สองพันเก้า นะครับเล่นกับ villa จนถึงปี สองพันสิบห้า ซึ่งทางฟานเบียนเดลเนี่ยมีสิ่งที่คล้ายคลึงกับทางเกเรตแบร์รี่แล้วก็ Jack Grealish ก็คือณตอนนี้จะย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ย ซึ่งปีสุดท้ายเนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมนะครับกัปตันทีมของทีม villa และตอนนั้น เดลเนี่ยเป็นคนที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากกับทาง villa นะและมีหลายทีมไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือว่า มีลิเวอร์พูลสเปอร์แล้วครับที่สนใจอยากได้ฟานเบนเดลเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ฟานเบนเดลก็ย้ายมาอยู่กับทางแมนซิตี้
มี
ฟานเบนเดลเนี่ยมาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสำรองนะครับเป็นตัวสำรอง เพราะว่าตอนนั้นกองกลางแมนซิตี้ก็ถือว่าแน่นมากขนาดซาเมนัสลี่นะสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องไป จากที่ว่าเป็นตัวสำรองแกก็โดนจับไปเล่นทางตำแหน่งแบ็กซ้าย ในช่วงฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยแกเล่นได้ดีมากเลยนะครับตำแหน่งแบ็กซ้ายจนมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษนะครับที่ชุดฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด นะครับ และสุดท้ายฟานเบนเดลนะก็คว้าแชมป์กับแมนซิตี้ได้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสองครั้งนะครับแล้วก็แชมป์ลีกคัพถึงสามครั้ง เอฟ เอ คัพอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในขุนพลที่อยู่ในชุดประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์บนเกาะอังกฤษได้ทุกแชมป์เลยนะครับในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ไม่ใช่สิ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เออ ฟานเบนเดลเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวไปกับทางเอเวอร์ตันในที่สุดนะครับด้วยราคา แปดจุดห้า ล้านปอนด์ เพราะว่าเขาตกเป็นตัวสำรองเขา อยากเป็นตัวจริงอยากลงเล่นอะไรเงี้ยครับ ส่วนดิวที่แมนซิตี้นะครับก็ปล่อยนักเตะให้กับทาง villa ครับก็ล่าสุดก็จะเป็นดาลัสดุยนะครับดาวรุ่ง wonderkid ครับจากบราซิลนะครับ ที่ตอนนั้นครับแมนซิตี้นำ ลุยเข้ามานะครับแต่ก็ปล่อยตัวให้ทาง กิโรนาในสเปนใช้งานครับสุดท้ายก็ไม่ได้เอามาใช้งานเองก็ปล่อยตัวไปทางให้ villa ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์นะครับถือว่าดีลนี้ก็ทำเงินให้กับทาง Manchester city ครับ คราวนี้ก็มาถึงของเรื่องของ Jack Grealish นะครับว่า เนี่ยที่ผมพูดมาว่าแต่ละคนนะครับสามคนที่ผ่านมาคือเป็นตัวหลักของทาง villa หมดเลยครับก่อนที่จะย้ายมากับแมนซิตี้โดยเฉพาะเกเรตแบร์รี่แล้วก็ทางฟาเปนเดลนะครับสองคนที่เป็นกัปตันทีมเหมือนทาง Jack Grealish ในปัจจุบันนี้ครับที่เป็นกัปกัปตันของ villa นะครับที่จะย้ายมาอยู่กับทางแมนซิตี้ ผมก็เชียร์นะครับว่าอยากให้ทาง Jack Grealish นะครับย้ายเข้ามาอยู่กับแมนซิตี้ซึ่งต้องบอกว่าถ้า Grealish คือ ผมจะว่าทั้งสามคนเนี่ยที่เข้ามาอยู่แมนซิตี้เนี่ยการันตีด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกทุกคนเลยเพราะว่าทุกคน มีแชมป์พรีเมียร์ลีกหมดรวมถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วย คราวนี้นะครับประเด็นที่สองซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องกับประเด็นแรกยังไงก็คือเรื่องการ ผ่อนถ่ายนักเตะนะครับของของแมนซิตี้ที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าดาวพวกดาวรุ่งครับออกไปเพื่อนำเงินตรงเนี้ย นี่ครับที่ความเกี่ยวข้องของตรงนี้คือนำเงินจากการขายตรงเนี้ย เราอาจจะมองว่าเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่ ตรงเนี้ย รวมๆกันหลายคนนะครับอ่าก็จะได้เงินก้อนแล้วก็จะนำเงินตรงเนี้ย สมทบเงินที่ทางสโมสรเตรียมไว้ในการไปใช้จ่ายซื้อตัว นักเตะอย่าง Jack Grealish หรือว่าแฮร์รี่เคนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ว่ามีใครบ้างครับที่ปล่อยตัวและได้เงินแล้ว ได้เงินไปแล้วซึ่ง ไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยครับผมเอามาจากของนักข่าวอย่างเจมส์ดักเกอร์นะครับซึ่งเป็นนักข่าวชื่อดังนะครับ โพสต์ลงใน Twitter ของเขานะครับ ซึ่ง มีแองเคลินโยนะครับที่ย้ายไปอยู่กับอาเบไลซิกแล้วซึ่งแมนซิตี้ทำเงินได้ในดีลนี้สิบหกล้านปอนด์นะครับ Jack แฮร์ริสันนะครับไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดนะครับสิบสามล้านปอนด์นะครับ บวกเข้าไปครับสิบสาม สิบหกบวกสิบสามได้ยี่สิบเก้าละ แล้วก็ เฟลิกซ์เอนเมชานะครับที่แมนซิตี้เคยปล่อยไปให้กับทางอันเดอร์เลทนะครับยืมตัวไปใช้งานแล้วก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็ตอนนี้ก็ ถูกวกบกนะครับซื้อตัวไป สิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์นะครับนี่ นี่ก็ได้เกือบสี่สิบล้านละได้สี่สิบล้านปอนด์ละ และตัวที่สี่นะครับ เจดอนซานโชนะครับที่แมนยูซื้อตัวมาจากดอร์ทมุนด์นะครับแมนซิตี้นะครับได้ เงินจากตรงนี้ครับ สิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์เห็นไหมครับนี่ครับแค่สี่ตัวนี้ครับเราได้เงินเข้าคลังของแมนซิตี้ละเกือบอ่าห้าสิบล้านปอนด์ละ ได้ได้ห้าสิบล้านปอนด์ละและที่เหลือนะครับจะเป็นพวกที่ปล่อยยืมหรือว่าตัวที่แบบอ่าปล่อยอาจจะไม่ถึงไม่ค่าตัวไม่ถึงล้านปอนด์เนี่ยรวมๆมาเนี่ยครับก็คือเขาคาดการณ์ว่าแมนซิตี้นะครับจะได้ จะได้ เงินจากตรงนี้ครับ มีราคาเป็นหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยนะครับที่ทางเจมส์ดักเกอร์ครับเขาโพสต์ลงในทวิต ส่วน รายชื่ออ่าอื่นๆนะครับนักเตะดาวรุ่งครับจะมีพวก เยเกนเอเลล่านะครับเปโดโปโล อีวานอีลิกครับส่วนอีวานอีลิกเนี่ยก็น่าจะปล่อยไปให้ทาง สโมสรที่เป็นพันธมิตรกับทางแมนซิตี้ใช้งานต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น คิโรนาหรือว่าอาจจะเป็นทัวร์นะครับที่ ที่เป็น ทีมจาก ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ อย่างอ่าแล้วก็จะมีมอร์แกนโรเจอร์นะครับมอร์แกนโรเจอร์นี่จะได้รับความสนใจจากทางพาเลซนะครับซึ่งซิตี้นะครับต้องการ ค่าตัวของโรเจอร์อยู่ที่เจ็ดล้านปอนด์นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าทาง พาเลซนั้นจะยอมจ่ายไหม อ่าส่วนแพทริกโรเบิร์ตนะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบมีได้ยินชื่อมานานละแต่ก็ไม่เคยเห็นได้กลับมาเล่นกับทางชุดใหญ่สักทีนะก็เคยเห็นที่ไปเล่นกับทางไปเล่น pre-season แต่สุดท้ายก็ถูกปล่อยยืมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอายุได้ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วนะ อ่าแล้วก็จะมีฟิลิกสเตวานโนวิชนะครับอ่าตัวนี้ครับก็น่าจะปล่อยยืมอีกปีหนึ่งนะครับ น่าจะไปอยู่กับทางเจนัวนะครับเนี่ยไอ้พวกดีลทั้งหมดนี้ครับสามารถ มันสามารถทำเงินให้กับทางแมนซิตี้ได้แล้วก็เมื่อแมนซิตี้เนี่ยขายพวกนักเตะที่ไม่ได้ใช้และดาวรุ่งออกไปเนี่ยได้เงินเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยเราใช้ตรงเนี้ย เอาไปใช้จ่ายซื้อตัวนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเราก็ไม่ต้องกังวลนะเรื่อง financial fair play ที่ว่าเราจะใช้จ่ายเกินเกินตัวเกินเกินงบแล้วก็ทำให้แบบว่า ยูฟ่ามาเพ่งเล็งมามามาจับมาจับผิดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรามี การผ่อนถ่ายนักเตะไปได้เงินเข้ามาได้กำไรเข้ามาอะไรเงี้ยครับจริงอยู่ว่า แมนซิตี้นะครับเป็นหนึ่งหนึ่งสโมสรนะครับที่ขาดทุนในในช่วงโควิดเหมือนกัน แต่อย่างอย่างที่ผมได้ชี้แจงไปนะครับว่า นี่ครับว่าจะมีการผ่อนถ่ายนักเตะไปเราได้เงินเข้ามากลับมาแล้วตอนนี้การันตีเลยได้เงินไปแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์นะครับ ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้ครับมีความข้องเกี่ยวกัน แล้วก็ มีความข้องเกี่ยวกันในเรื่องของ Jack Grealish นะครับว่าสุดท้ายแล้วว่าเราจะได้ Jack Grealish ไหม ครับก็นี่ครับเป็นสองประเด็นที่ผมเอามาพูดคุยกันอาจจะแบบพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างหรือว่าอาจจะ อาจจะแบบงงๆนะก็คือมันเป็นคลิปแรกของผมก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอาจจะไม่ได้มาทุกวันนะครับก็จะเป็นอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็แจ้งกันอีกทีครับในทางแฟนเพจนะครับของ DEER ETIHAD นะครับถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ก็ ขอความกรุณานะครับฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อจะที่จะได้ มาพูดคุยกันแล้วก็รับชมคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับก็วันนี้ครับเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ